บ้านฟ้ารุ่ง พำพำพำ เอ๊ะ เมื่อเจ๊านี่ฝนอ่อยครับ ฝนอ่อยแต่เช้าเลย ดู ท้องฟ้าเป๋นน้ำจืดฟึ เข้าครัวละวันนี้น้าราม ลาบหมู หมูมามือบ่แดงวันนี้นะ หมูเขาบ่หื้อกิ๋นดิบ จึงว่าบ่เป๋นหยัง ลาบหมู ลาบหมูนะครับ ลาบหมู <laughs> น้ารามจะยำหน่อไม้ส้มครับ ต้มหน่อไม้ส้มในเดือดบะบะบะ ต้มหน่อไม้ส้มครับ ยำหน่อไม้ส้ม คั่วพริกคั่วหอมครับ นี่ได้ขี้หนู ใส่นักเผ็ดนัก ใส่น้อยเผ็ดน้อยเนาะ คั่วพริกคั่วหอมนะครับ เนี่ย ได้ขี้หนูนะครับ ยำหน่อไม้ส้มหันละ ฝนอ่อยหิมหน้าต่าง ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก หันละ ปอครับ เดี๋ยวจะได้เคี่ยวน้ำฮ้าต่อ โอ้ ข่าวอันตราย ลูกค้า สวัสดีครับ ลูกค้ามาแต่เช้าเลย มา ใส่หมูเผิกเนี่ย <laughs> ท้องฟ้าเป๋นน้ำจืดฟึ โอ้โห โห โห ยินดีไปขายครัวก่อนนี่ ปักสะไม้สะพ้องกันมากะ แม่บ้านขายครัวอยู่หน้าบ้าน <laughs> นี่น้ารามเข้าครัวครับ ยำหน่อไม้ส้ม ใส่หมูเผิก อ่ะ เอาพริกตี้คั่วนะใส่ครกเลยครับ ครกหยาบครับ ครกหยาบ แล้วก็มาเคี่ยวน้ำป๋าฮ้าครับ ป๋าฮ้าน้ารามครับ เคี่ยวให้มันสุกๆ มันหอมๆ เดี๋ยวเฮาเอาหมูบดมาใส่ตวยนี่ ทำหื้อหมูมันสุกกับน้ำฮ้านี่ ปลาร้าน้าราม แล้วก็เอาน้ำ เอาหยังก็ หน่อไม้ส้มนี่ไปเท เทเอาน้ำมันไปทิ้ง อ่ะ เอาหน่อไม้ส้มมาเททิ้ง เทเอาน้ำมันทิ้งครับ นี่ แล้วก็ยัดน้ำละอย่างนี้ ตอนนี้ก็มาเคี่ยวหมูหื้อมันสุกครับ เคี่ยวหมูกับน้ำป๋าฮ้าตี้เฮา ลวนน้ำห้าไว้นี่ นี่ ให้ลวนให้มันสุกๆ ทำหมูให้มันสุก โอ้ หมูนักล้ำเหียละก้านี่ โอ้โห เป๋นเพิกกับหมูอะ มันบ่จียำหน่อไม้ส้มหรอก ก็ยำหมูหื้อแล้วนี่นะ หน่อไม้ส้มสองไต้ หมูเพิก ทำให้หมูมันสุกนะครับ เอาละครับ หลังจากหมูสุกปุ๊บ เฮาก็ปิดแก๊สละไว้นี่ก่อน ยำหน่อไม้ส้ม นี่ อันนี้ก็มาต๋ำพริกครับ โครกหยาบนะครับ โครกหยาบนะครับ บ่ต้องเอามันละเอียดแต๊ โครกหยาบเรียบร้อยก็หน่อไม้ส้มลงไปเลยครับ สวกครับ เหมาะขนาดนี้ ยำหน่อไม้ส้ม อ้าว คดจากโครกมาใส่กะละมังครับ เอานี่ก็ก๋นหื้อเข้ากั๋นครับ เอาจิ๊นตี้เฮาทำมันสุกเรียบร้อยเนี่ย เอามาก๋นเลยครับ เรียบร้อย เดี๋ยวก็ไปเก็บก้มก่อมาพัก ก้มก่อส้ม เหมาะขนาดยำหน่อไม้ส้ม ใส่หมูเผิก แล้วล่ะ เก็บก้มก่อกั๋น อ่ะ เรียบร้อย ไปเก็บก้มก่อครับ ก้มก่อก็ไปเก็บไก๋ขนาด หน้าบ้าน <laughs> โห อัดขนาดนักแหละไอติมล่ะ ฝนตกว่ามันนี่ นี่ก้มก่ออยู่นี่นี่ ปากประตู๋บ้านนี่ พำพำพำ นี่ ก้มก่อ โห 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 ปุ๊นี่ศูนย์บุญ โห หาก็ ก้มก่อส้ม ดู ได้มาละ ก้มก่อ เอาไปหาหน้าบ้านนี่แหละครับ ใบกะเพราก็ จั๋นจ้อก็ มีหมดอะ บ้าน ไป ได้มาละ ก้มก่อส้ม เรียบร้อยครับ ก้มก่อตัด หักบ่หักบะใส่ไปเลย นี่ นี่ เรียบร้อยละ ยำหน่อไม้ส้ม จบข่าวครับ นี่ นี่ เอาละครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปอาบน้ำอาบต๋า น้ารามเข้าครัว แน่ ยังบ่ได้อาบน้ำเตื้อ ยำหน่อไม้ส้ม ละไปนี่ก่อน ขึ้นไปอาบน้ำก่อน บ้านฟ้ารุ่ง เด้อ กะละมังตุ้ยๆ วันค่ำ